มาติวต่อนะคะ มา วิชา AC4200 นะคะ part ของอาจารย์สุชาติในเรื่องของข้อนี้การคำนวณกำไรขาดทุนจากการไถ่ถอนหุ้นกู้ระหว่างบริษัทมีทุกเทอมแล้วเป็นข้อที่เก็บคะแนนได้ง่ายมากๆนะคะ อันนี้พี่หมวยนะก็ทำสูตร Excel มาให้เลย คิดคำนวณมือกรอกยอดตาม คอลัมน์สีแดงปั๊บทุกอย่างจะเด้งคำตอบออกมาเลยแล้วในนี้จะมีคำอธิบายวิธีคิดวิธีทำให้อยู่ ซึ่งถ้าเพื่อนๆ ขอเรียกว่าเพื่อนหญิงแล้วกันนะถ้าหญิงอ่ะ ไปดูแล้วข้อมูลนี้ค่ะ ตรงนี้ จะเป็นคำอธิบายวิธีคิดว่ามาจากไหนเนอะมันจะเป็นการไล่ลำดับลงมาเรื่อยๆแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้อธิบายให้ฟังก่อนนะโจทย์หลักๆของอาจารย์สุชาตินะคะในเรื่องของการไถ่ถอนหุ้นกู้เนี่ยมันจะมี2ส่วนก็คือส่วนที่1คือกรณีที่ไม่ให้วันครบกำหนดมา แต่ให้ข้อมูลพวกเงินลงทุนดอกเบี้ยจ่ายแล้วก็ในการซื้อขายเนี่ยคือซื้อขายกันไม่เกิน1ปีก็คือซื้อกันในปี ที่มีการ ประกาศงบการเงินซื้อกันในปีที่มีการประกาศงบการเงินหมายถึงอะไรในโจทย์มันจะมีงบการเงินแบบหน้าตาแบบนี้ให้อ่ะก็ไก่ขอไข่มีงบการเงินสำหรับปีอะไรซึ่งอันเนี้ยจะมีบอกว่าวันที่1กรกฎาคม2559กไก่ซื้อหุ้นกู้เห็นไหมปี59กับงบการเงินปี59อย่างเงี้ยคือมันปีเดียวกันนะแล้วก็ ในส่วนของข้อมูลนะคะที่บอกว่าสิ่งที่เขาต้องให้มาก็จะมีเงินลงทุนมูลค่าหุ้นกู้ส่วนต่ำส่วนเกินดอกเบี้ยรับดอกเบี้ยจ่ายอย่างเงี้ยให้บ้างไม่ให้บ้างไม่ต้องตกใจนะบางอย่างเราไม่ได้ใช้เราใช้แค่บางอย่างหรือต่อให้เราต้องใช้ทุกอย่างเราก็หาได้ง่ายๆเนาะ หรือกรณีที่2ถ้าโจทย์หินหน่อยก็คือ จะกรณีที่2คือให้วันครบกำหนดมานะแต่จะหลอกตรงไหนหลอกตรงที่ว่าไม่ให้เงินลงทุนผู้ซื้อมาหรือไอ้วันที่ที่อยู่ในงบที่กำลังดูกันอยู่เนี่ยมันเกินปีมันค่อมปีกันมาดูตัวอย่างก็คือ1ตุลา2560กไก่ซื้อหุ้นกู้ขอไข่แต่ถึงเวลาแล้วอ่ะงบการเงินที่อาจารย์หลอกมาเนี่ยคือ2561เห็นป่ะ2560นะนี่ ตอนซื้อกันปี60แต่อันเนี้ยคือสิ้นปี61คือผ่านมาแล้วปีกว่าแต่ว่าอาจารย์ใจดีมากๆเลยที่ให้วันครบกำหนดไถ่ถอนมาอยู่ในงบการเงินอยู่แล้ว31สิงหา prefer ปลื้มมากแต่ว่าตัวเนี้ยต้องดูนะเห็นป่ะ วันครบกำหนดเป็นอีกปีหนึ่งด้วยเป็นปี62ซึ่งงบการเงินนี้คือปี61แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสอนใจเย็นๆนะ วิธีใช้ไฟล์ Excel นี้นะคะสมมุติถ้าเราสอนออนไลน์แล้วเราสามารถใช้ไฟล์ได้ก็จะเป็นมันจะช่วยให้เร็วขึ้น เรายังคงอัตลักษณ์ในความเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พยายามสอนว่าเราต้องรู้อะไรในโจทย์เนาะ แต่เราก็จะใช้สูตรคำนวณ Excel ในการช่วยเหลือนะคะซึ่งอันเนี้ยหมวยได้เขียนสูตรไว้ให้หมดแล้วแหละ มา ข้อ1นะคะ ข้อ1ในกรณีที่เราไม่รู้วันครบกำหนด สมมุติเราอ่านในโจทย์แล้ว เฮ้ย ไม่เห็นเลยว่ามีวันครบกำหนดอันไหน ให้มาใช้ชีตคำว่าแทนค่าสูตร1เนาะ แทนค่า1 อันนี้คือข้อ2ก็คือแถมให้อีกข้อ1เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่ในโจทย์เรารู้วันครบกำหนด ให้มาใช้แทนค่า2นะคะ ดูหัวดีๆนะว่าเราจะใช้อันไหน ทีนี้วิธีใช้ไฟล์นี้ด้านบนเนี้ย เวลาเราเขียนกระดาษมือส่งอาจารย์นะคะ เราร่างไว้ก่อนเลย ท่องไว้เลย 3-4 บรรทัดเนี้ย ก็คือตอบของอาจารย์อ่ะ บรรทัดแรกคือราคาซื้อที่ผู้ซื้อเขาซื้อไป อันที่2คือ book value นะวันนั้น อันที่3คือเปอร์เซ็นต์อัตราการถือครองระหว่างกันที่เราต้องรู้ เรารู้ได้จากในโจทย์อะเนาะ แล้วก็กำไรจากการไถ่ถอนหุ้นกู้เรียงตามนี้เนาะ คำตอบสุดท้ายบรรทัดที่5คืออันนี้ เนี่ยคะแนน 36 คะแนนทั้งหมดทั้งข้อนี้มันจะมี ปกติถ้าโจทย์อาจารย์มันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ข้อเนอะ 36 คะแนนเท่ากับข้อย่อยเนี้ย 6 คะแนน อันเนี้ยมาแจกคะแนนเลยนะง่ายๆ อันเนี้ยง่ายๆ แล้วทำแบบ 10 นาทีเสร็จ ไม่เกิน 10 นาทีด้วย 5 นาทีเสร็จ ถ้าเราทำจนเชี่ยวๆทำทุกข้อมันจะคือกันเนี้ยแหละ วิธีทำนะคะ สิ่งที่ต้องรู้ก็คือ ขออนุญาตขยาย หุ้นกู้ธรรมชาติตอนซื้อเนี่ย จะดีหรือจะชั่วไม่ว่าตอนซื้อเราจะซื้อ สูงกว่าทุนหรือต่ำกว่าทุนเนี่ย สุดท้ายพอถึงวันครบกำหนดมันจะเสมอทุนเสมอนะ เสมอทุนหมายถึงว่าถ้าหุ้นกู้ออกมาหน่วยละ 5 บาท แต่วันนี้ฉันซื้อได้ในราคา 4 บาท สุดท้ายแล้วเมื่อถึงวันครบกำหนด ฉันก็สามารถไถ่ถอนได้ที่ 5 บาท แต่ถ้าสมมุติว่าหุ้นกู้มูลค่า 5 บาท แต่ตอนซื้อฉันซื้อ 15 บาทเลย โอ้โห ซื้อแพงมาก ติดดอยแดงทีเดียว สุดท้ายแล้ววันไถ่ถอน ฉันก็ไถ่ถอนได้แค่ 5 บาท ฉันไม่สามารถ ฉันก็ถือว่าฉันขาดทุน อันนี้เขาก็จะเรียกว่าส่วนปรับเพิ่มปรับลดเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เรามาดูกัน สิ่งที่ต้องรู้ในโจทย์นะคะ สิ่งที่ต้องรู้ในโจทย์ในการทำเรื่องของหุ้นกู้ก็คือ ใครซื้อใคร แล้วก็อายุของหุ้นเท่าไหร่ ใครซื้อใครมันจะเกิดจากประโยคที่ว่า ซื้อหุ้นกู้ของบริษัทอะไร อย่างนี้ซื้อหุ้นกู้กซื้อหุ้นกู้ขอไข่ แล้วในโจทย์เนี่ยถ้าลองแบบว่าลากดูคร่าวๆแล้วนะคะ ลากดูคร่าวๆ จะมีคำว่าเงินลงทุน 40% หุ้นกู้ 5% ส่วนต่ำมูลค่าหุ้นกู้ ดอกเบี้ยรับ ดอกเบี้ยจ่าย คือดูแค่ตรงนี้เลยนะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ดูวันที่เนาะ 5 ตัวเนี้ยเป็นหลักๆ แล้วก็ไปดูสัดส่วนว่าถือครองกันกี่เปอร์เซ็นต์ เอาเฉพาะตัวที่เกี่ยวข้องกับคนที่ซื้อมาก็คือกอไก่กับขอไข่ ถ้ามีคอควายมันหลอกไม่ต้องไปสนใจในเรื่องของการไถ่ถอนหุ้นกู้เนาะ มาเริ่มต้นนะคะ สิ่งนี้คือโจทย์บรรทัดนี้บอกว่ากอไก่ซื้อขอไข่ ก็จะกรอกกอไก่กับขอไข่ลงไป หลังจากนั้น เราก็จะมาดูว่า กอไก่ถือครองขอไข่เท่าไหร่หรือขอไข่ถือครองกอไก่อยู่กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่สนใจว่าใครจะถือครองใครนะแต่ให้เขียนให้ถูกว่ากอไก่กับขอไข่ ให้มันเกี่ยวข้องกันให้มันอยู่ทีละด้านถ้าขอไข่ซื้อกอไก่ก็ให้ตั้งด้วยขอไข่ นะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นกอไก่นี่ดูแค่2ตัวนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูบรรทัดที่1วันที่1มกราคม2558พี่ก็ใส่วันที่1/1/2558กอไก่แล้วก็ใส่คำว่าซื้อ เดี๋ยวพี่ทำ เปล่าๆให้เลยดีกว่า อันนี้สมมติเปล่าๆเนาะ สมมติถ้าเปล่าๆเลยเปล่าๆไปเปลือยไม่ใส่อะไรเลยนี่ ไม่ใส่อะไรเลยนะ พี่บอกแล้วว่าอันเนี้ยคือเราต้องดูว่าในโจทย์เนาะมีการ ระบุอะไรมาให้บ้างแล้วเราก็กรอกในเฉพาะช่องที่เป็นสีแดงกรอบสีแดงนะคะกรอบสีแดงเท่านั้น ผู้ซื้อกับผู้ขายเนาะ ทีนี้มันเป็นศูนย์เหตุผลเพราะว่ามันลิงก์มาจากข้างบนวิธีทำคือข้างล่างเนี่ยไม่ต้องไปสนใจว่าสูตรมันจะ error หรือเปล่าเพราะข้างบนมันยังไม่ได้ใส่เนอะมันก็เลยกลายเป็นศูนย์ ได้กระดาษโจทย์มาปั๊บทำความเข้าใจก่อนเอ๊ะมีอายุหรือเปล่า ไม่รู้อายุในโจทย์ไม่รู้อายุ มีให้เงินลงทุนมาแล้วซื้อขายกันไม่เกินปีหรือเปล่า เมื่อกี้เราดูกันแล้วเนอะอันนี้คือซื้อกันปี59งบการเงินที่ให้มาก็คือปี59อันนี้คือไม่เกินปีเพราะฉะนั้นใช้หน้าสูตรนี้เนอะ สูตรที่1อีกครั้งนะคะ มาเรามาเริ่มทำกันเลยก็คือใครซื้อใครกอไก่ซื้อขอไข่ ทีนี้ วันที่เรามาหาสัดส่วนการถือครองระหว่างกันก่อน สัดส่วนการถือครองระหว่างกันเรามาดูกอไก่กับขอไข่โอลี่นะ วันที่1มกรากอไก่กับคอควายเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวไม่เอาวันที่1กรกฎากอไก่กับขอไข่เฮ้ยกอไก่กับขอไข่งั้นเอาเท่าไหร่ 80% งั้นใส่ลงไป 1/7/2558 อันนี้กอไก่เราก็พิมพ์กอไก่แล้วก็ขอไข่ใครซื้อใครกอไก่ซื้อขอไข่ซื้อนะคะ แล้วก็ระบุในช่องนี้ว่าซื้อไปเท่าไหร่80ใส่ตัวเลขถ้วนๆลงไปเลยไม่ต้องเป็นติดลบติดบวกสบายๆ 80% นะคะ ต่อมาวันที่1เมษายน59กอไก่ขายหุ้นคอควายให้แก่ขอไข่ เกี่ยวอะไรกันไหมแล้วมันมีตัวเชื่อมเป็นคอควายแสดงว่าเนี้ยหลอกไม่เกี่ยวกันเราแค่ดูเรื่องของคำว่า เขาซื้อหุ้นสามัญตรงๆกันเท่านั้นถ้าเป็นกอไก่กับขอไข่โอลี่กอไก่กับขอไข่จบเลยกรอกแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่มันมีคอควายมาเผือกเราก็ดีดมันทิ้งไป วันที่1มิถุนายน59ขอไข่ ซื้อหุ้นคอควายงั้นไม่เกี่ยวตัดทิ้งไปไม่เสียเวลานะคะวันที่1กรกฎาคม59กอไก่ซื้อหุ้นกู้ขอไข่ เพราะฉะนั้นกอไก่ซื้อหุ้นกู้ขอไข่ แต่อันนี้หมวยบอกแล้วว่าอันนี้คือการซื้อหุ้นสามัญเนอะ อันนี้มันคือการถือสัดส่วนกิจการใหญ่ย่อย เพราะฉะนั้นซื้อหุ้นสามัญหุ้นกู้ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้ไม่นับ ต่อมาวันที่ 1 เดือน 10 ปี 59 กอไก่ขายหุ้นสามัญขอไข่ อันนี้มีแค่ตัวมัน2ตัวนะ 10% งั้นก็เป็นกอไก่ขาย